ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 16-30 เมษายน 2567 ราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ทางด้านการงาน ช่วงนี้จะโดนทวงงานตามงานเยอะขึ้น ไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ทัน แต่หลายอย่างมันเร่งรีบเกินไป นอกจากนี้ คุณอาจมีเกณฑ์ได้ไปร่วมงานกับทีมใหม่ ซึ่งอาจต้องมีการปรับตัวอยู่บ้าง แต่คุณจะจัดการมันได้ดีในที่สุด ทางด้านการเงินในปักษ์นี้ ค่าใช้จ่ายจะเยอะไปในเรื่องของการคลายเครียด ซื้อของ หรือการเข้าสังคมที่ทำให้คุณลืมเรื่องแย่ๆ และต้องระวังเรื่องการโดนทวงค่าบัตรเครดิต หรือปัญหาจากเรื่องของภาษี ทางด้านความรัก คุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้ใจฟูจากกลุ่มเพื่อนเข้ามา แต่อาจต้องระวังว่าเขาจะยังไม่จริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากนัก ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ระวังปัญหาคนรักติดเพื่อน หรือมีสังคมใหม่ๆเข้ามาทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ และทำให้คุณรู้สึกเหงามากขึ้น ทางด้านสุขภาพ ระวังการนั่งนานเกินไปทำให้เป็นออฟฟิศซินโดรมได้